กดลงไป
อุ้ยบักหาง อย่าไปหน้าใกล้เดี๋ยวมันพูออก
มึงอะเปิดไปหน้าเลยบอกมุนปุ๊บมึงเก็ตพุงปุ๊บ เปิดไม่เป็นไง
เตรียมพี่น้องเตรียมน้ำกินกันน้ำกับท่านได้อาบอยู่แขวกับท่านได้แปรงเอาเป็นสีก้อนล่ะหิวเข่า <laughs> เอกมิซิก็ไปตลาดมา ไปซื้อของมาอยากกินของใต้อันนี้จะกินของแซ่บๆก่อนร้อนๆอย่างเงี้ยเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะทอดกระเทียมเจียวกันพี่น้อง ซับเอาดินี่ ใส่เยอะๆกระเทียมเจียวถึงอร่อย โอ้หอมมากเลยกระเทียมเจียวฉัน ก้อนเลือดนะพี่น้องคะลาปั้นอันนี้ไว้เอียงก่อนนี่หมูสับปรุงปั้นเป็นลูกน้อยๆ นี่ปิดเลยค่ะแค่นี้ได้ที่ละหนึ่งปิดเลย แล้วใส่มะชิใหม่ค่ะ
ต้องตัดปลาตุ้งเลยไหม
เดี๋ยวหนูทำเองก็ได้
เออเอาไป ปลาจะเตรียมปลาก่อน
เจียว เหลืองพอดีเลยค่ะเดี๋ยวสักพักเขาก็จะเหลืองได้ที่อีกนะ นี่อันนี้ก็เป็นก้อนเลือดค่ะก้อนเลือดไก่นะคะนี่ก็เป็นหมูสับปรุงนะคะหลับปั่นเป็นก้อนๆน้อยๆจริงๆนะคะ นี่ผักแกมข่อยถั่วงอกพี่น้องค่ะแล้วนี่ก็อันนี้ก็ ผักซี่ต้นหอมหั่นซอยๆค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ไปเลย มาทำกับข้าวที่นี่เมื่อไหร่ครัวแบบว่ารกมากเลยแม่ก็เก็บตามเก็บตามนั่นให้ ล่างว่าท่านเล่าดอกพี่น้อง เราจองครัวก่อนแล้ว มันอยู่บ้านเลยอยู่บ้านเหมือนกันหลายเหตุหลายละกัน แม่หล่ะกับพี่สาวหล่ะเราก็มาเก็บให้3ห่อเอาไปเลยต้มไปพร้อมกันเลยค่ะเพราะมันเป็นหมูยอแห้งนะคะ เดี๋ยวใส่เพิ่มความหอมจักหน่อยนึง
ไอ้นี่มันไม่ฟูเลย
เจ้ายางดูหลายมันบางแสงข่อยข่อยสิบ่งามไม่ ใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนี่ลงไปค่ะยังก่อน หมูสับ ปรุงรสนะคะหลับปั่นเป็นก้อนน้อยๆโอ้โห ใส่แห้งแล้วมันจะกระเด็นนี่ใส่หมดเลยสิกินหมดบ่นี่
ปลาตู้ต๊อดนะอย่าปลาตู้นึ่งอันนี้
นี่คนแบบพ่อกระเทินนี่เธอหลักก็ซื้อมาก้อนหนึ่งค่ะนี่ ก้อนหนึ่งไปเลยเอาแบบจุก
สี่
ก๋วยจั๊บญวนนะคะ
30
อันนี้เป็นแป้งสดนะคะทุกคน
7
มึงเขย่าได้แบบที่นี่เขย่าแป้งมันออกก่อนค่ะถ้าใครชอบแบบเหนียวมากๆก็ไม่ต้องเขย่ามันออก
อี
ก็ต้องไปล้างผ้าน้ำ
อีสาน 41
แต่ว่าหลังมักแบบเหนียว
ยอด
บ่ล้างผ้าน้ำเขย่าแค่แป้ง
สุดยอดเลย
มาโอ้โหสิกินเมื่อกี้นี่ เอาไปเลยนะนี่ลุงวับ
มากินแกงส้มกันเด้อ
มากินก๋วยจั๊บญวนด้วยจ้า
นี่ ปลาสดสด
นี่เอาลงไปอย่างนี้นะไม่ต้องต้มนานมากนะคะเพราะว่ามันเป็น เส้นสดไหมคะพี่น้องเส้นสดประมาณ 1-2 นาทีค่ะ เนี่ย 1-2 เพราะถ้านานต้มนานมากเส้นมันจะขาดนะคะ
พูดแก๊สมากัน
1-2 นาทีก็พอมันเป็นเส้นสดนะคะทุกคน นี่เห็นไหม ปาดเครื่องข่อยว่ามันแน่นเวอร์ว่างเถอะวะหอมเจียวของเขาก็จะมีให้นะคะเขาใส่ไป แบบนี้ เป็นคนมากินหอมเจียวนี่ว้ายตอนบักใหญ่กระเทียมเจียวฉันพริกป่นนะคะของเขาก็จะมีมาให้เนาะทุกคน ใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า นี่ไม่จุใจค่ะพริกผัดค่ะพริกผัดน้ำมันเผ็ดๆหอมๆนะคะ
พี่ลากลับวันไหน
เห็นไหมนี่ ว้าวน่ากินมาก
วันไหนวะ
หนูอยากให้แม่ๆพี่ๆมากินน้ำหนูเด้
น่าจะวันที่
นี่
ช่วงหลัง
ก๋วยจั๊บยวน อู้จะกินหมดไหมนี่ ไหวไป ว้าวฉันเอาเครื่องอีกก่อนนะ นี่สมีหลักเพื่อผู้อื่นกินน้ำ เอาเส้นอีกสักหน่อย
มะนาวอยู่ไหนวะ
ในตู้หนูยังไม่ได้ออกมาว้าย ทำกระทะใหญ่เลยนะเนี่ย
เอามะนาวก่อน
ถั่วงอกสด เป็นคนชอบกินงอกสดมาก หอม
อืม
ผักหอมต้นหอมซี่หอมใส่ไป
โอ้
หอมเจียวเราใส่ไปแล้วเราใส่เพิ่มอีกนะคะดูสิ
กลิ่นหอมมาก
สวยมากเลยแม่ดูหนูทำ เลิศน่ะ เอาใส่ไปเอาแบบว่าฉ่ำๆเอาน้ำมันใส่พร้อมมันก็บ่อ้วนเหรอ <laughs> หนูกินติดออกหวานนิดนึงอ่ะน้ำตาล ชอบเป็นคนกินเปรี้ยวใส่ไปเลยหนึ่งส่วนสาชู เปรี้ยวไม่พอเค็มอีก เอาหูใหญ่วันนี้อู้ โอ้ คลุกเคล้าก่อนให้เข้ากัน เธอ นี่เผ็ดๆเนาะ นี่
อะไรของดี
เหนียวข้นแซ่บหลาย
สุดยอด
เอากิน กินแล้วเด้ออ้วนเด้อ
แต่ไปโลด กลิ่นหอมมาก
นี่หยัง
กะปิ
กะปิ เออหอม
ไก่ย่างแป้งอ่ะ ไก่แป้งกัน
ป้ามาชิมดู
จิ้มไปแล้ว
อร่อยมาก
เดี๋ยวตัดเอาไปก่อน
เอาเร็วๆเร็วๆสาหร่ายกินก่อน
อย่าลงไปมากแรงเดี๋ยวกิม
อร่อยมากค่ะ เหนียว นุ่ม กลมกล่อมนัว ปิดก่อน
อ๋อแล้วเหมือนเดิมอ๋อลบเหมือนเดิม
กินแบบร้อนๆใหม่ๆเนี่ยมันอร่อยมาก
เอากลับกรุงเทพต่ออีกยังไงคะ
ลากินรสเผ็ด เปรี้ยวหวานนะคะ ถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวกินพวกแบบก๋วยจั๊บอย่างเงี้ยกินรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน มากินแบบว่าเลยให้ชิม
เดี๋ยวไปจิ้ม ก๋วยจั๊บยวนก่อน แป๊บนึง
อ่ะก้มหน้ามา แต่จะผิดไปนะ แต่มันแบบว้าว
อร่อยจริง
ใช่ไหมบอกแล้ว
นัวมาก
พี่บอกแล้วเจ้านี้อร่อยมาก
นัว
พี่สั่งซื้อมา5เจ้าเจ้านี้ถูกใจสุดละ
อร่อย ได้รวมเลยเดี๋ยวแกง
หนูมีขายด้วยนะก๋วยจั๊บยวนแม่แม่พี่พี่น้องๆ โปรดีมากเลย3ห่อ139 บาท
สวัสดีครับ
ส่งฟรีปลายทางก็ฟรี
เรามาแกงกันดีกว่ามั้ย
ถือคัก
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตอนนี้ทำอะไรอยู่ไหม
3ห่อในกระทะน่ะ เยอะมาก เพิ่ม signature ที่เราชอบได้แบบหลาแม่ ก็เลือดไก่ แล้วก็ หมูเด้ง กลมๆ
ยังไม่ได้เหลืองที่ เดี๋ยวจบไลฟ์ตอนนี้ก่อนนะครับ
อร่อยมาก
เดี๋ยววันที่4เอ้ยเดี๋ยวมาทำแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่แป๊บหนึ่ง
แต่ร้อน มันร่อย เอออร่อยว่ะ ทำแบบนี้อร่อย
พาไปหมดว่ะ นี่แต่ปลาเปีย
แซ่บแพง กินในหม้อป้าทำเป็นอื่นเอากลับไปให้โอ๋ด้วย
เดี๋ยวไปดูน้องยูก่อน มันถังดี
ไม่ต้องเอามาเอาไว้ไว้เดิมแหละ เป็นแต่สร้างบอกพ่อนางกินอยู่ปิดไฟ
ปิดเจ้ย
หามึง เอาน้องยูขึ้นจากน้ำได้แล้วอาบน้ำเอ้ยให้ตัวใส่เสื้อผ้า
แป๊บเดียวเองมานั่น
แล้วหนูกินเสร็จหนู กินเสร็จหนูไปป้อนยา เอาห้อน แซ่บแฮง มันทำง่ายค่ะ สะดวก ไปไหนก็ได้กิน ถ้าเกิดไม่มีเวลาก็เขาก็มีเครื่องให้ครบนะคะ แต่เขาไม่มีแค่หมูเด้งกับก้อนเลือด หมูยอเขามีให้ ซุปเซิร์ฟพริกหอมเจียวเขามีให้ เส้นมีให้ แค่นั้นน่ะอร่อยละ หล่ามีเวลา หล่าก็ไปซื้อก้อนเลือดมา ก็หมูสับ มาปรุงรสย่ำๆ ให้มันเหนียวๆ ค่ะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ สะดวกสบาย คนว่างมีเวลาเท่านั้นนะ ถึงจะต้องมานั่งต้มน้ำสต๊อกน้ำซุปอะ ของน้ำก๋วยจั๊บอะค่ะ แล้วก็เส้นมันอีก ถ้าเส้นเราซื้อท้องตลาดเราซื้อไม่ถูกเจ้าใช่ไหม มันก็สิเป็นเส้น มันสิเป็นเส้นอบแห้งนะคะ เส้นแห้ง บ่แม่นเส้นสดแบบหล่าเด้ เออ มันก็บาง มันก็เจ้ามันก็จะมีกลิ่นหืนๆ ไหมคะ เออ แล้วก็ไม่อร่อย เก็บนอกตู้เย็นได้นาน ในตู้เย็นยิ่งนานหนักเลย ในตู้เย็นน่ะเป็น 3-4 เดือน อร่อยมาก อร่อยจริง อยากกินซ้ำแบบไงพี่น้องจ๋า คนกำลังสิใหญ่ไปหนา <laughs> พี่ๆ น้องๆ แม่ๆ บอกว่า อีหล่ากำลังมีน้องติ บ่จ้ะ หล่าอ้วนขึ้น <laughs> หล่าน้ำหนักตอนนี้ 60 โลขึ้นแล้วค่ะ หล่าอ้วนขึ้นเด้อ หล่าบ่ทันได้ท้องดอก หล่ากินข้าวแซ่บแหม กินบักหลาย เอา พี่น้องคะ